เฮ้ยทุกคนในเกม Roblox มี map นี้ด้วยดูดิมีตัวละครมากมายให้เราเลือกเลยแล้วนี่ตัวละครนี้ทุกคนรู้จักหรือเปล่าคะเฮ้ยเดี๋ยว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 ก่อนมีเวนส์เดย์ด้วยเฮ้ยคืออะไรต้องเข้าไปดูซะหน่อยแล้วเฮ้ย สวัสดีฉันชื่อเวนส์เดย์ เดี๋ยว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 นี่ใครโอ้ย ใช่แล้วค่ะทุกคนในเกม Roblox มี map Wednesday เต็มไปหมดอะโอ้โห และถ้าใครอยากจะรู้ว่าฉันแสบขนาดไหน
อ๋อฉันอยากรู้
เดี๋ยวก่อนสิคะลุงให้หนูแนะนำตัวก่อน
เฮ้ยเธอเรียกใครว่าลุงเฮ้ยหนู
เฮ้ยฉันบอกให้หยุดไงคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาดิอ้าอ้าเข้ามาดิ และวันนี้พี่จะพาทุกคนไปดูกันว่าใน map Wednesday แต่ละ map เนี่ยมันเป็นยังไงนะทุกคนนะเริ่มจาก map นี้ก่อนเลยโอ้ย map นี้เนี่ยมีฉากละครแบบว่าให้ดูด้วยนะดูดิโอ้ แล้วก็มีตัวละครให้เราเลือกสรรนะคะทุกคนแต่เอ๊ะ map นี้มันคุ้นๆนะเนี่ย ใช่แล้วค่ะเราจะต้องทำการ
กระโดดกระโดดกระโดดเออระวังนะครับ
และเราก็ต้องกระโดดตามคนข้างหน้าไปแบบนี้เป็นเกมที่เราคุ้นเคยมากๆเลยใช่ไหมคะทุกคน แล้วบางทีเนี่ยการกระโดดเนี่ยมันก็จะไปสิ้นสุดตรงจุดที่ เออฉันจำไม่ได้ พี่ไปก่อนเลยค่ะ แต่ว่า พี่จะเลือกซ้ายหรือขวาเดีย
ไปเลยค่ะหนูเชื่อมั่นในตัวพี่เออ
มาดูอีกแบบนึงดีกว่านะคะทุกคน Wednesday อาร์ พี หุยอันนี้คือ ดูน่าจะมีความหวังนะทุกคนนะสำหรับแบบนี้เนี่ยมันดูเหมือนจริงมากๆเลยอ่ะอ๋อเข้าไปดูกันเลยดีกว่า อุ้ยตรงนี้นะคะก็เหมือนเป็นลานน้ำพุนะทุกคนแล้วก็มีตัวละครนะคะครบเลยนะมีคุณพ่อกับคุณแม่ด้วยแต่ว่าขาดน้องชายไปนะเนี่ยแล้วก็มีเพื่อนๆนะคะที่เป็นเพื่อนสนิทของเวนเดย์ใช่ปะแต่ว่าตัวเราตอนนี้นะคะเป็นตัวพี่อยู่เลยนะเดี๋ยวไปดูกันว่าเราสามารถที่จะเปลี่ยนตัวละครนะคะเป็นเวนเดย์ได้หรือเปล่า ตรงนี้ก็มีภาพนะคะดุดันไม่เกรงใจใครเลยนะคะเนี่ยเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไงตรงนี้ไงทุกคนเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเรานะคะจอยเข้าไปในกลุ่มของเขาเราก็จะสามารถปลดล็อกตัวละครเวนส์เดย์ได้โอ้โห ได้จริงหรือเปล่ามาดูกัน reset แป๊บหนึ่งแล้วจากนั้นนะคะเราก็เข้าไปตรงนั้นเลย ว้าวได้จริง คือรูปร่างลักษณะเครื่องแต่งกายทุกอย่างคือเหมือนมากแต่ว่าดูอวบๆไปนิดนึงนะทุกคนนะแต่ก็พอให้อภัยได้นะคะเพราะว่ามีมือติดที่หัวแบบนี้นะทุกคนดูดิมีติงติดอยู่ที่หัวด้วยโอ้โหชอบ ดุดันไม่เกรงใจใคร
ช่วยเอาคำนี้ออกไปจากหัวฉันทีได้ไหม อุ๊ยเธอเป็นฝาแฝดฉันเหรอ
ดูเหมือนว่าจะมีคนรู้ความลับเหมือนกันนะคะเนี่ยว่าเราจะต้องเข้าไปเข้าร่วมกลุ่มก่อนนะทุกคน และที่สำคัญนะคะเขาก็มีฉากต่างๆที่แบบว่าเหมือนในซีรีส์เลยนี่อย่างอันนี้นะคะเป็นฉากห้องนอนใช่ปะถ้าเกิดว่าใครยังไม่ดูนะคะก็รีบหยุดตรงนี้นะคะแล้วก็ไปดูก่อนนะทุกคนนะ
โอ้ยเหมือนมากเลยค่ะพี่คะ
ดูดิเห็นปะตรงนี้นะคะก็จะเป็นโต๊ะที่แบบว่าเวนเดย์ชอบมา พิมพ์นิยายอะไรของเขานะคะแล้วนี่ก็เป็น
พวกเธอเป็นใคร อ้าวพวกเราคือคนที่มาเยี่ยมเธอต้อนรับเข้าหอพักนะเวนส์เดย์ เออมันใกล้เกินไปแล้วนะเวนเดย์
และนั่นนะคะก็เป็นที่นอนโอ้โหอีกฝั่งนี้เนี่ยแบบว่าหลอนเหมือนกับในซีรีส์เลยนะทุกคนดูดิโอ้โหมีหัวกะโหลกด้วยโซฟาสามารถนั่งได้จริงนะคะแล้วก็มีเครื่องดนตรีตรงนี้ด้วยนะคะทุกคนแต่มันเล่นไม่ได้นะเออแล้วฝั่งนี้เนี่ยก็เป็นฝั่งของเพื่อนคนสนิทนั่นเอง สีสันก็สดใสนะคะถือได้ว่า เกือบเหมือนต้นฉบับแท้ทรูเลยนะทุกคนดูห้องฝั่งนี้คือแบบว่าสวยงามมากๆเลยนะคะถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ย ต้องอยู่ห้องแบบนี้ทุกคนจะเลือกอยู่ฝั่งไหนพี่ขอเลือกอยู่ฝั่งนี้ดีกว่านะเพราะว่าฝั่งนู้นมันดูหลอนเกินไป เรามาดูอีกที่นึงดีกว่านะคะที่สำคัญมากๆเลยนั่นก็คือฉากที่มีการเต้นรำกันอ้าวเฮ้ยออกมาเฉยโอเคนี่ไง อ่า
เธอจะเต้นรำกับฉันจริงๆเหรอ
เออเออก็ใช่สิมามาเต้นรำกันโอเคเดี๋ยวเราจะลองเต้นรำดูนะคะ กับพ่อหนุ่มหน้ายิ้มคนนี้จริงๆแล้วเราสามารถที่จะกดตรงนี้ได้นะแต่ในแมปนี้เขาห้ามเอาไว้นะคะ พี่ซีก็เลยจะใช้เป็นโค้ดลับนะคะโดยการพิมพ์แบบนี้นั่นเองทุกคนนี่ให้พิมพ์ไปเลยนะคะ ก็ slash แล้วก็ e แล้วก็พิมพ์คำว่า dance ลงไปมันก็จะเต้นแบบนี้เลยค่ะทุกคนเธอเธอเธอเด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 อ
นี่ พอได้แล้วฉันมาก่อนนะ
โอเคเราจะไม่แย่งคู่เขานะทุกคน ออกมาข้างนอกนะคะ เราก็จะไปอีกที่หนึ่งนั่นก็คือ โรงเรียนนั่นเอง เฮ้ยดูผู้หญิงคนนั้นสิพระเจ้าหน้าตาเธอดุดันมากเลยเฮ้อ นี่นี่ทุกคนเราเดินมาแล้วนะคะเราจะมาดูกันว่าที่โรงเรียนแห่งนี้เนี่ยเหมือนจริงหรือเปล่า <laughs> บางทีการที่มีมือบนหัวมันก็รู้สึกแบบว่า ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะทุกคนนะดูดิเกาะแน่นหนึบเลยอะทุกคน ห้องนี้ไม่มีคุณครูนะคะ พี่เองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าคุณครูหายไปไหนหมดนะคะ อันนี้ก็เป็นโรงอาหารนะคะทุกคน เขาก็เตรียมอาหารให้เราแล้วนะคะ มีเท่านี้ที่เรากินได้ เฮ้ย อย่างน้อยก็มีพ่อครัวอ้า ติงอย่าทำแบบนี้ อย่าทำแบบนี้กับเรา <laughs> ทำไมเรามานั่งตรงนี้ล่ะอ่ะเฮ้ย ตรงนี้มันไม่ใช่ที่นั่ง พ่อครัวคะ มีอะไรกินบ้างอะคะ
มีอะไรก็กินกินเข้าไปเหอะ กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็โยนทิ้งไป
เออ นี่คุณ รับเงินเดือนจากโรงเรียนนี้ปะคะเนี่ย ทำไมถึงพูดจาแบบนี้กับนักเรียนฮะ ดูเหมือนเขาจะไม่ขยับเขยื้อนเลยนะ โอ้โหยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน นั่นมัน Wednesday เวอร์ชั่น ที่แบบว่าไม่เกรงใจใคร โอ้โห ดูดิ ทรวดทรงสรีระคือทุกวันนี้เกม Roblox สามารถเปลี่ยนเป็นแบบนี้ได้นะคะทุกคน พี่ก็ได้ข่าวมาแล้วนะคะ แต่ว่าดูดิ เหมือนจริงเกิน
ทำไมเหรอ ฉันสวยใช่ปะ
เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่า ชุดที่เขาใส่เมื่อตะกี้นี้เขาหามาจากไหน เขาน่าจะเตรียมมาจากที่บ้านนะทุกคน เพราะใน map นี้มันไม่มีนะคะ แต่ว่าเขาหายไปแล้ว สงสัยเขาเข้าไปที่ obby แน่ๆเลย โอเค เข้าไปตามดู
นี่อย่าตามฉันนะ เธอเวนส์เดย์ตัวปลอม ฉันนะเวนเดย์ตัวจริง
เดี๋ยวก่อนดิกรรมกรขอดูหน้าใกล้ๆก่อนดิเธอ
เธอ อย่าตามฉันมา
เดี๋ยวก่อนดิอย่าเพิ่งปะเอาเฮ้ยหายไปเฉย ผีหลอก
อ้าค้างเฉย
ขออภัยในความไม่สะดวก อยู่ระหว่างปรับปรุง map ค่ะคุณผู้ชม และนี่ก็คือ map Wednesday ที่พี่สุ่มมาเล่นนะคะทุกคน และถ้าใครอยากจะเล่นเนี่ยก็สามารถเข้ามาลองเล่นกันได้เลยนะ ชอบ map ไหนมากที่สุดก็อย่าลืมเม้นบอกกันนะ